จังหวัดนครปฐมมีการเลี้ยงจระเข้น้ำจืดและน้ำเค็มโดยขึ้นทะเบียนประมงจำนวน สี่สิบเอ็ด ราย จำนวน เจ็ดหมื่นแปดพันสี่ร้อยสิบสอง ตัว มูลค่าประมาณ สี่สิบสาม ล้านบาทเศษ จระเข้สัตว์ดึกดำบรรพ์อยู่รอดมานับล้านปี สืบพันธุ์ได้เมื่ออายุ สิบถึงสิบสอง ปี วางไข่ ยี่สิบถึงสี่สิบแปด ฟอง จระเข้น้ำจืดสายพันธุ์ไทยหรือจระเข้บึง มีรายชื่ออยู่ในไซเตสบัญชีหนึ่ง สามารถเพาะพันธุ์ได้
สำหรับสำนักงานประมงจังหวัดนครปฐมนะครับ ก็มีการส่งเสริมการเพาะเลี้ยงจระเข้ก็คือมีระเบียบปฏิบัติในการเลี้ยงโดยสังเขปดังนี้นะครับ ผู้ที่จะเลี้ยงจระเข้นะครับ ต้องสร้างบ่อปูนที่มั่นคงแข็งแรง อีกส่วนหนึ่งก็ผู้เลี้ยงจะต้องมีทะเบียนนะครับ โดยมาขึ้นทะเบียนกับสำนักงานประมงจังหวัดนะครับ ส่วนฟาร์มของเกษตรกรที่จะต้องเพาะเลี้ยงเนี่ยนะครับ ก็จะต้องขึ้นทะเบียนนะเพื่อจำหน่ายลูกจระเข้นะและต้องยื่นคำขอ ทั้งนี้เนี่ยสำนักงานประมงจังหวัดนครปฐมเนี่ยครับก็มีการส่งเสริมการเลี้ยงจระเข้อยู่เป็นจำนวนมากอยู่แล้วนะวันนี้นะครับ มีแนวโน้มว่าจะมากขึ้นไปเรื่อยๆนะครับ เนื่องจากสภาพพื้นที่นะมีความเหมาะสมในการที่จะเพาะเลี้ยง
ชาวจีนนิยมนำเนื้อจระเข้มาบริโภค เพราะมีโปรตีนสูงไขมันต่ำ เลือดจระเข้นำมาเป็นผลิตภัณฑ์เสริมอาหาร ทำให้การไหลเวียนของโลหิตดี เหมาะสำหรับผู้เป็นโรคโลหิตจาง โรคภูมิแพ้ หอบหืด โรคภูมิคุ้มกันบกพร่อง โรคมะเร็ง โรคเบาหวาน กระดูกและฟันจระเข้นำมาใช้เป็นยากวาดคอเด็ก ไขมันใช้เป็นน้ำมันถูนวด แก้รอยฟกช้ำเป็นยารักษาโรคผิวหนังและแผลสด เนื้อบริเวณโคนหางเรียกว่าบ้องตัน เป็นเนื้อที่อร่อยมากที่สุด มีเมนูอาหารหลากหลายที่ใช้เนื้อจระเข้ในการปรุงเป็นอาหารเลิศรส
ถ้าในจระเข้ที่สมบูรณ์เนี่ย อายุประมาณ สามถึงสี่ ปีเนี่ยเราก็สามารถที่จะชำแหละแยกเนื้อ แยกหนัง หนังเนี่ยเราก็ส่งเข้าโรงฟอก เนื้อเราก็ทำประโยชน์ได้ก็คือเอามาทำอาหาร ซึ่งในเนื้อจระเข้เนี่ยจะมีคอเลสเตอรอลหรือว่าไขมันเนี่ยน้อยมาก วันนี้นะคะก็เอามาแนะนำเป็นบางส่วนนะคะ อย่างอันแรกนี้นะคะ เป็นแกงเขียวหวานจระเข้ค่ะทำจากเนื้อจระเข้เป็นเนื้อรวมนะคะ แล้วก็อันที่สองนี่ก็คือ เป็นเกล็ดจระเข้ตุ๋นยาจีน อันนี้คือผัดเผ็ดเนื้อจระเข้ค่ะ อร่อยนะคะ อันนี้เมนูชวนชิม อันนี้เป็นซี่โครงค่ะ ถ้าเกิดในส่วนของจระเข้ก็จะมีซี่โครงอ่อน ซึ่งเหมือนกับซี่โครงหมู เราก็จะมาทอดกระเทียมพริกไทย ส่วนจานนี้ก็เป็นเมนูเด็ดเหมือนกันก็คืออุ้งเท้าจระเข้ตุ๋น ส่วนอันนี้ขึ้นชื่อขายดีที่สุด ก็คือ สเต๊ะจระเข้ค่ะ เห็นไหมคะว่าเนื้อจระเข้เนี่ยสามารถทำอาหารได้หลากหลายมากมาย แล้วก็ใช้กับชีวิตประจำวันได้โดยที่ ลดไขมันแล้วก็คอเลสเตอรอลก็ไม่มีด้วย
ในจังหวัดนครปฐมมีฟาร์มจระเข้สำพรานจำกัดได้รับอนุญาตให้ส่งออกหนังดิบและผลิตภัณฑ์ไปยังต่างประเทศ สำหรับผลิตภัณฑ์ที่จังหวัดนครปฐมผลิตส่งออกไปตลาดต่างประเทศมีทั้งกระเป๋า เข็มขัด รองเท้า เนื่องจากมีคุณภาพดี แข็งแรง ทนทาน มีลวดลายสวยงามตามธรรมชาติสำหรับจังหวัดนครปฐมได้ดำเนินการเพาะเลี้ยงตะโขงซึ่งเป็นจระเข้ชนิดหนึ่งที่สูญหายจากแหล่งน้ำธรรมชาติไปแล้ว ในขณะนี้สามารถเพาะได้ หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ ตัว พร้อมที่จะนำไปปล่อยในแหล่งน้ำธรรมชาติได้ทันที เมื่อทางราชการมีความต้องการ เพื่อทำให้นานาชาติยอมรับ และเป็นจุดเริ่มต้นของการมีจระเข้ในแหล่งธรรมชาติในประเทศไทย
คุณภาพหนังจระเข้ของบ้านเรานี่สวยกว่าของ alligator มาก ซึ่งลูกค้าเขาจะเอาหนังคุณภาพดี ซึ่งก็ถือว่าของเรานี่ก็สวยอันดับหนึ่งของโลกนะฮะเขาจะเอาไปฟอกในเทคนิคการฟอกของเขา แล้วก็ทำการตัดเย็บที่ต่างประเทศ ทุกวันนี้หนังจระเข้ของเราส่วนใหญ่ก็จะไปฝรั่งเศส อิตาลี ญี่ปุ่น แล้วก็ สิงคโปร์ โดยทั่วไป หนังจระเข้เขาจะเอาส่วนหนังท้องนะผืนหนึ่งผืนใหญ่ๆ ถ้าเป็นลักษณะหนังที่สวยไม่มีแผลเลย เขาจะต้องเอาไปผลิตเป็นกระเป๋าของผู้หญิง นะ handbag ซึ่งจะมีราคามากที่สุด
ปัจจุบันนี้สำนักงานประมงจังหวัดนครปฐมได้ทำให้เกษตรกรประมงกินดีอยู่ดีด้วยการเลี้ยงจระเข้เพื่อเป็นอาหารและสินค้าแบรนด์เนมในระดับโลก